สวัสดีค่ะ วันนี้พี่นายมาสอนสำหรับคนที่อยากรู้ว่าเราควรอัพคลิป TikTok ช่วงเวลาไหนที่คนติดตามเราดูเราเยอะที่สุดน่ะ เข้ามาตรงนี้เลยจ้า ขีดสามขีดเหมือนขนมชั้นด้านขวานะจ๊ะ พอเข้าเสร็จเข้าไปที่เครื่องมือผู้สร้าง นี่ พอเสร็จแล้วกดการวิเคราะห์นะคะ แล้วเราก็มาเลือกรอสักครู่นึงนะมันโหลดช้ามากเลย เลือกตรงแถบอันที่สามนะคะว่าผู้ติดตามนะเราก็เลื่อนลงมาดูค่ะว่าผู้ติดตามเราเนี่ยพื้นที่อันข้างบนนี่ก็ดูเอานะคะ แต่เราจะดูว่าช่วงไหนที่กิจกรรมของผู้ติดตามเราเยอะที่สุดที่มาดูคลิปเรา คุณก็สังเกตอย่างของพี่นายอ่ะคนที่มาดูนี่จะเป็นช่วง พี เอ็ม นี่คือตอนบ่ายนะ เอ เอ็ม คือตอนเช้า เพราะฉะนั้นพี่นายควรจะเลือกโพสต์คลิปที่จะให้คนเห็นเยอะที่สุดก็ช่วงนี้เลยจ้าประมาณห้าโมงเย็นถึงหกโมงเย็นทุกคนลองเข้าไปดูของตัวเองดูนะว่า ถ้าอยากให้ TikTok ดันช่องตัวเองให้คลิปดังๆ ปังๆ หรือมีคนเห็น ควรจะโพสต์ช่วงเวลาไหนและทั้งนี้ทั้งนั้นมันอยู่ที่คอนเทนต์และเนื้อหาที่เราโพสต์ด้วยจ้า ถ้าชอบช่วยกดหัวใจให้พี่นายด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ